สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับปานะครับวิสารออโต้คาร์นะครับเป็นรถมือสองที่คุณวางใจนะครับ วันนี้นะครับพิเศษสุดๆนะ ผมอยู่กับเจ้า Toyota Fortuner สีเทา สองจุดสี่ วี นะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับเลขไมล์หลักหมื่นเท่านั้นน้อยมากๆนะครับ และที่สำคัญนะ รถคันนี้เนี่ยประกันศูนย์เหลืออีก สาม ปีเต็มๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าเจ้ารถคันนี้มีฟังก์ชันอะไร และน่าสนใจมากแค่ไหน ตามมาดูกันครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ฟอร์ชัวร์ ดอท คอม
ตอนนี้นะเราอยู่ด้านหน้าตัวรถนะครับของเจ้า Toyota Fortuner คันนี้นะครับด้านหน้านะครับกระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมสามชั้นนะสวยงามมากๆนะครับมีโลโก้ Toyota ใหญ่ๆอยู่ตรงนี้นะด้านข้างเนี่ยดูเลยนะเป็นโครเมียมเดิมเนี่ยสวยงามมากๆเลยนะครับ ถัดมานะตรงนี้นะครับไฟหน้านะครับของเจ้า Toyota Fortuner นะจะเป็นแบบ bi-beam แอล อี ดี นะครับแล้วก็จะมีไฟ daytime นะเป็น แอล อี ดี นะครับถัดมาด้านล่างนะจะมีไฟตัดหมอกด้วยนะซึ่งรายละเอียดของเขาเนี่ยตามขอบเห็นไหมครับจะเป็นโครเมียมเดิมทั้งหมดนะสวยงามจริงๆนะดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวสุดๆเลยนะสมกับแล้วนะครับที่จะเป็นรถเจ้าแห่ง พี พี วี นะตอนนี้เราอยู่ที่ตัวล้อนะครับล้อนะครับจะเป็นล้ออลลอยนะครับขอบสิบแปดนะครับแล้วก็ยางนะครับจะเป็นซีรีส์นะครับ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับพิเศษสุดๆนะยางคันนี้เปลี่ยนมาให้แล้วนะครับเป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะรับรองนะครับลูกค้าซื้อไปนะไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องทำอะไรเอาไปใช้ได้ยาวๆเลยนะครับถัดมาเลยนะครับไฟเลี้ยวจะเป็นไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะครับเพราะฉะนั้นทัศนวิสัยในการขับขี่ของเพื่อนร่วมทางเนี่ยรับรองนะครับว่ามองเห็นเราแน่นอนนะครับ ต่อมานะครับคันนี้นะครับด้ามจับประตูนะครับจะเป็นด้ามจับประตูแบบโครเมียมนะแล้วก็ที่สำคัญนะครับคันนี้นะครับจะเป็น Smart Keyless Entry นะสามารถกดล็อกและปลดล็อกนะครับจากด้ามจับประตูได้นะครับหรือจะใช้รีโมทก็ได้เช่นกันนะครับนี่ที่เราเห็นอยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับจะเป็นบันไดข้างนะอย่างที่ผมบอกไปนะบันไดข้างรถของ Fortuner เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับเพราะว่า Fortuner เนี่ยครับเป็นรถที่มีความสูงนิดนึงเนาะเหมาะสำหรับเด็กผู้สูงอายุเงี้ยเวลาขึ้นรถนะครับจะช่วยอำนวยความสะดวกได้ดีมากเลยนะครับถัดมาเลยเรามาดูด้านหลังรถกันเลยดีกว่าครับสวยๆนะคันนี้สวยมากนี่ผมเดินไปเดินมานะครับดูสภาพสีตัวรถนะผมบอกเลยว่าเนียบมากๆนะทางด้านท้ายรถนะครับต้องบอกก่อนนะที่เห็นเป็น สองจุดแปด ตรงนี้นะครับลูกค้าเดิมน่าจะมีการติดใหม่นะครับแต่ไม่ซีเรียสนะอันนี้มันเป็นแค่ตัวติดกาวเข้าไปเฉยๆเนาะลูกค้าสามารถไปนำออกนะครับหรือจะใช้แบบนี้ไปเลยก็ได้นะทางด้านท้ายรถนะครับของเจ้า Toyota Fortuner เนี่ยต้องบอกก่อนนะมันดูสปอร์ตมากๆนะครับตั้งแต่นะครับไฟเลี้ยวนะครับที่เป็นไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะโค้งเข้ามุมเนี่ย มันสวยมากๆมันดูแบบเข้ากับรูปทรงรถมากๆนะครับ แม้กระทั่งนะครับตรงนี้นะโครเมียมนะครับที่มีนะครับ Fortuner นะครับอยู่ตรงกลางนี้นะมันดูแบบพอดูโดยรวมนะครับด้านท้ายรถคือมันจะสวยมากๆไฟเบรกดวงที่สามนะครับที่ยืดออกมานะสวยสุดๆนะครับ ด้านล่างนะครับใต้ใต้นี้เนาะ ด้านใต้นี้นะก็จะมียางอะไหล่นะครับของรถคันนี้นะครับฝาท้ายนะครับของ Toyota Fortuner นะครับจะเป็นฝาท้ายไฟฟ้าซึ่งเราสามารถเปิดปิดสวิตช์ภายในรถนะครับทำให้ปิดระบบไฟฟ้าได้นะอ่าเดี๋ยวผมจะลองเปิดฝาท้ายให้ดูเนาะ อันนี้เดี๋ยวผมต้องบอกก่อนว่าเราสามารถเปิดด้วยรีโมทนะครับหรือเปิดจากฝาท้ายได้เดี๋ยวผมจะเปิดด้วยฝาท้ายแล้วกันเนาะปุ่มกดจะอยู่ด้านใต้นี้นะครับ สะดวกสบายมากๆเลยนะถือของมาสบายกดทีเดียวนะครับเปิดเอาของเข้าไปวางนะครับมาเข้ามาดูกันนะด้านท้ายรถนะครับดูได้เลยนะครับสักหลาดทุกอย่างนะใหม่มากๆใหม่สุดๆนะ ดูได้เลยเนี่ยโหมีฝุ่นเพียงเล็กน้อยนะครับแล้วเจ้าของเดิมต้องบอกว่าเจ้าของเดิมดูแลมาดีมากๆเลยนะไม่มีรอยฉีกขาดนะครับรูปแบบการพับเบาะของ Toyota Fortuner นะครับจะเป็นการพับขึ้นไปด้านข้างนะครับเหมือนกับ Toyota Vellfire หรือ Alphard นะครับซึ่งเบาะตัวนี้สามารถถอดออกได้หรือจะนำใช้งานนะครับนำลงมาตั้งเป็นแถวนั่งแถวที่สามก็ได้เช่นกันนะครับ ทีนี้มาดูนะครับแถวที่สามนะครับก็จะมีช่องแอร์ด้วยเพราะฉะนั้นผู้โดยสารที่โดยสารนะรับรองนะครับไม่มีร้อนนะครับมีแอร์แถวที่สามมาให้ด้วยนะ ตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาอยู่ภายในตัวรถของเจ้า Toyota Fortuner นะต้องบอกเลยว่าอย่างที่เห็นด้วยตานะครับคันนี้นะภายในใหม่มากๆนะดูได้เลยนะนี่นะครับบานบางแดดพลาสติกยังไม่ถูกแกะเลยนะ ต่อมาเลยนะครับสภาพเบาะนะผมบอกก่อนเลยเบาะคันนี้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับไม่มีรอยฉีกขาดไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีการยุบตัวของเบาะนะคันนี้เอาไปนี่แบบรับรองว่าใหม่มากๆนะครับต่อมานะบริเวณคอนโซลนะครับคอนโซลเนี่ย ไม่มีรอยไม่มีคราบไม่มีการเยิ้มอะไรเลยนะครับต้องบอกก่อนว่าคอนโซลนะจะเป็นคอนโซลพลาสติกนะครับแต่ว่ามันก็มีเหตุผลนะที่คอนโซลเป็นพลาสติกเพราะว่าน่าจะเป็นเรื่องของการช่วยกันความร้อนนะครับเพราะว่าตรงนี้นะครับใต้คอนโซลนะกล่องนี้นะครับเก็บของด้านหน้าตรงนี้ช่องนี้จะเป็น cool box ด้วยเนาะก็คือเป็นช่องเย็นนะสามารถเอาน้ำเข้าไปแช่ได้นะครับ พวงมาลัยนะครับของคันนี้นะครับจะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับทางซ้ายนะครับสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงรับสายวางสายทางขวาก็จะเป็นตัวควบคุมนะครับ สถานะบนหน้าจอนะโอเคนะครับด้านหลังพวงมาลัยนะครับก็จะมี paddle shift นะไว้เพิ่มเกียร์ลดเกียร์ได้นะแล้วก็ทางด้านขวาตรงนี้นะครับก็จะมี cruise control นะครับเวลาขับทางไกลนะครับ cruise control เนี่ยจะช่วยให้เรานะครับสามารถล็อกความเร็วเพิ่มลดความเร็วได้แล้วก็ยกขาออกจากคันเร่งได้นะครับรอแตะเบรกอย่างเดียวนะครับมาดูตรงกลางนะครับตรงกลางนะครับตรงนี้จะเป็นหน้าจอนะรองรับ เอ็ม พี สาม ซี ดี นะครับบลูทูธนะครับมี Navigator ด้วยนะ โอเคนะครับ ถัดลงมานะครับแอร์นะครับแอร์จะเป็นระบบนะครับควบคุมด้านหน้ากับด้านหลังนะครับ ไม่ใช่ซ้ายขวาแยกอุณหภูมินะครับ ถัดมานะครับด้านล่างก็จะเป็นที่ชาร์จไฟมี ยู เอส บี มีการลื่นไถลนะครับ แล้วก็ตรงกลางตรงนี้ก็จะเป็นช่องวางแก้ว ด้านหน้าของ Fortuner อย่างที่ผมได้เคยบอกไปนะ ที่วางแก้วมีถึง หก จุดนะครับ ถัดมานะครับตรงกลางนะครับเกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ แล้วก็สามารถเลือกโหมดนะครับ Eco Mode กับ Power Mode ก็ได้นะครับ ซึ่งบางทีเนี่ยเราขับในเมืองเนาะเราไม่ต้องใช้กำลังเครื่องสูงสุดนะครับ แล้วคันนี้เป็น สองจุดสี่ และขับ สอง ด้วย ยิ่งจะทำให้รถประหยัดมากขึ้นไปอีกนะครับ ตรงกลางนะครับจะเป็นที่วางแขนนะครับ สวยมากเป็นหนังสีน้ำตาลเนาะ เปิดออกมานะครับ ด้านในนะครับ กว้างขวางมากๆนะ สามารถเก็บของได้เยอะมากเลยนะ ถัดมาทางด้านขวานะครับ จะเป็นปุ่มปรับกระจกมองข้างออโต้เนาะ แล้วก็มี central lock นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ กระจกสี่บานนะครับของ Toyota Fortuner คันนี้นะ เป็นออโต้ทั้งหมดเลยนะครับ ทางด้านขวาตรงนี้จะมีปุ่ม Push Start นะ แล้วก็ทางด้านขวาตรงนี้ที่ผมบอกเนาะเป็นเปิดปิดระบบไฟฟ้าของฝาท้ายนะครับ แล้วก็มี auto start stop เวลาที่เราจอดติดไฟแดงเนี่ย เครื่องจะดับให้เองนะ แล้วถ้าเรายกขาออกจากเบรกไปเหยียบคันเร่งนะครับ เครื่องก็จะสตาร์ทให้เอง แต่บางคนไม่ชอบสามารถปิดใช้งานได้ครับ โอเคนะครับ แล้วก็เบาะหน้าฝั่งคนขับจะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ แต่ฝั่งผู้โดยสารจะยังไม่เป็นไฟฟ้านะ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องซีเรียสเนาะ เพราะว่า Toyota เนี่ยดีไซน์ให้การปรับเบาะมันง่ายดายอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมลองไปนั่งข้างหลังให้ดูดีกว่านะครับ ว่าข้างหลังเนี่ยจะกว้างขวางขนาดไหนนะครับ ไปครับ ตอนนี้นะผมก็อยู่ด้านหลังนะครับของเจ้า Toyota Fortuner นะ บอกก่อนเลยนะว่านั่งสบายมากๆนะครับ กว้างมากนะครับ เหลือๆ headroom ก็เหลือนะครับ มีที่วางแขนด้วยนั่งสบายเบาะสามารถปรับเอนได้นะดูนะเนี่ยครับเวลาเดินทางไกลนะ ผมก็เอนลงมานิดนึงเนาะนอนได้ทางไกลเลยนะครับ แล้วก็ข้างหลังก็ยังนั่งได้อีกนะสำหรับคนที่มีลูกน้อยนะเจ้า Toyota Fortuner นะครับ มีปุ่ม ISOFIX นะครับ ด้านหลังนะครับ มาให้ด้วยนะ สามารถล็อกเกี่ยวคาร์ซีทได้เลยนะครับมาดูกันนะด้านหลังนะครับ จะมีช่องปรับแอร์นะ เป็นระบบออโต้ด้วยนะ อยู่ตรงนี้เลยนะ ก็คือควบคุมแอร์แถวหลังทั้งหมดนะ ตรงกลางนะครับ ตรงกลาง ตรงกลางจะมีที่เสียบชาร์จไฟเนาะแล้วก็ด้านล่างนะครับ ด้านล่างตรงนี้นะ ก็จะเป็นนะครับ ปลั๊กไฟเลยนะครับ สามารถเอาอะแดปเตอร์มือถือมาเสียบชาร์จตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่เขาบอกว่าอย่าถึงขั้นไปใช้งานขนาดกาต้มน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่ใช้ไฟเยอะๆนะ ก็ไม่ดีนะครับ เอาแค่พอเหมาะเนาะ ตรงนี้จะเป็นที่เกี่ยวถุงแกงนะครับ หรือว่าจะเอาไปเกี่ยวถุงนะครับ ป้องกันไม่ให้อะไรลื่นไถลก็ได้นะ ด้านหลังเบาะก็จะมีนะครับ ช่องเสียบเอกสารได้อีกเนาะ อืม คันนี้ก็ถือว่าดีมากๆนะครับ ด้านหลังก็นั่งสบายมากๆ สภาพเบาะก็สวยงามมากๆนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าห้องเครื่องนะของเจ้า Toyota Fortuner คันนี้นะครับ คันนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะ เป็นตัวขับสองนะ ต้องบอกก่อนว่าเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยนะครับ เป็นเครื่องยนต์ที่ทนนะครับ แล้วก็ประหยัด แล้วก็แรงมากๆเลยนะครับ อ่ะเรามาดูสภาพเครื่องยนต์นะครับ สภาพเครื่องยนต์นะบอกก่อนเลยนะ มาร์กสีจากโรงงานยังอยู่ครบนะ ดูได้เลยนะครับ และที่สำคัญนะไม่มีคราบเขม่าหรือร่องรอยการรั่วซึมของน้ำมันใดๆนะ อ่าเรามาดูนะครับฝากระโปรงไม่เคยถูกแกะนะฝากระโปรงเดิมนะครับดูได้เลยนะครับรูตามฝากระโปรงนะครับรูกลมนะครับ เม็ดอาร์คนะครับเรียงตัวสวยกลมนะครับไม่มีร่องรอยนะครับไม่มี การบิ่นหรืออะไรเลยนะครับอ่าดูได้เลยนะฝากระโปรงไม่เคยถูกแกะนะคันหน้าเนี่ยไม่เคยเกิดอุบัติเหตุแน่นอนนะครับจะมีก็เพียงแค่รอยนะครับที่น่าจะเป็นรอยจากยางนะครับเวลาที่เราปิดฝากระโปรงลงมาแค่นั้นนะคันหน้าสวยๆเลยนะครับ โอเคนะเดี๋ยวผมพาไปดูโครงสร้างประตูกันต่อเลยดีกว่า เราดึงไว้เรียบร้อยนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับ นี่นะครับดูได้เลยนะครับ นี่นะครับโครงสร้างนะครับเม็ดอาร์คนะประตูหน้าฝั่งคนขับนะเรียงตัวสวยกลมไม่มีรอยตัดต่อไม่มีรอยตะเข็บอะไรเลยนะรับรองนะคันนี้ไม่เคยโดนมาแน่ๆนะครับต่อมาครับไวๆเลยนะครับ ดูนะครับประตูหลังฝั่งคนขับนะครับเม็ดอาร์คนะครับเรียงตัวสวยกลมเห็นไหมครับนี่นะครับมีแค่ฝุ่นเล็กน้อยนะ มีแค่ฝุ่นเฉยๆนะนี่นะครับดูได้เลยนะสวยๆเลยนะครับมาครับต่อกันที่ด้านหลังเลยดีกว่านะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับมาดูด้านหลังกันต่อเลยนะครับน็อตฝากระโปรงหลังนะนี่นะครับไม่เคยถูกไขนะครับทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับรางน้ำนะเนี่ยเม็ดอาร์คนะครับเรียงตัวสวยกลมรางน้ำไม่มีรอยอะไรเลยนะครับทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเลยนะมาดูอีกฝั่งเลยครับนี่นะครับ นี่ครับเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยกลมนะครับ รางน้ำนะสวยๆเลยนะคันนี้เดิมแน่นอนท้ายก็ไม่เคยโดนนะครับมาดูกันต่อเลยนะครับ ประตูหลังฝั่งผู้โดยสารนะครับเม็ดอาร์คนะครับนี่นะครับเรียงตัวสวยกลมนะไม่มีรอยตะเข็บไม่มีรอยตัดต่อใดๆนะคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุแน่นอนนะครับวิสารออโต้คาร์เรานะครับราคาแต่รถดีๆเข้ามานะคุณลูกค้าสบายใจได้นะครับซื้อรถกับทางเรานะครับมาดูเลยประตูบานสุดท้ายนะฝั่งผู้โดยสารนะครับมานะครับเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยกลมสวยมากๆนะครับมีแค่รอยฝุ่นเพียงเล็กน้อยนะนี่นะครับทุกอย่างอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์สุดๆนะคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุแน่นอนนะครับโอเคครับอย่างสุดท้ายนะครับไปทดลองขับนะครับว่าเจ้าคันนี้ขับดีหรือเปล่านะครับตามผมมาเลยครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะไปทดลองขับกันนะครับว่า คันนี้ขับสองเนี่ยจะขับดีไหมนะครับเพราะว่าเราเคยทำคลิปทดสอบนะครับตัว สองจุดแปด ที อาร์ ดี ไปแล้วเนาะเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองตัวนี้กันนะ โอเคไปเลย เข้าเกียร์ดีไปครับ เฮ้ยแค่ปล่อยเบรกก็ ไม่ได้รู้สึกจะเฉื่อยอะไรเลยนะเนี่ยอ่ะลองดูนะครับเราลองขับดูนะขึ้นเนินหน่อย โอเคช่วงล่างดีนะ ไม่มีเสียงกุ๊กกักกุ๊กกักออดแอดเลยนะครับ ช่วงล่างอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆนะ การเลี้ยวเนี่ยก็ไม่ได้เลี้ยวยากนะเข้าโค้งเนี่ยครับพวงมาลัยไม่หนักเลยนะครับ ขับสบายมากๆนะครับเดี๋ยวลองอัตราเร่งดูนะครับ โอเค อัตราเร่งก็ถือว่าดีนะครับ ไม่ได้จะช้ามากนะสำหรับคนที่เอาไปใช้งานในเมืองนะครับ ผมว่าขับสองเนี่ยก็เพียงพอคุ้มค่ามากๆแล้วนะครับ แล้วเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ด้วยแล้วขับสองอีกก็ยิ่งประหยัดมากๆเลยนะฮะ อ๋อผมว่าไม่น้อยหน้าตัว สองจุดแปด เท่าไหร่หรอกเนี่ย ยิ่งใช้งานในเมืองถ้าเราไม่ต้องขึ้นเขาลงเขาขึ้นเนินบ่อยๆนะครับ รับรองนะผมว่า สองจุดสี่ ขับสอง เพียงพอเหลือๆสุดๆนะครับ บอกก่อนเลยนะขับสองเนี่ยก็ถือว่าขับดีมากๆนะ ช่วงล่างดีไม่แพ้ไม่น้อยหน้ากันนะ สิ่งที่หายไปคือ ปุ่มนะครับ ปรับจากขับสองเป็นขับสี่แค่นั้นเองนะ นั่นคือต่างกันแค่ตรงนั้นนะ เพราะ Navigator ก็มีเหมือนกัน Air Auto เหมือนกันพวงมาลัย Multifunction เหมือนกัน Cruise Control เหมือนกัน Paddle Shift ก็มีเหมือนกันนะ โอเคนะครับ คันนี้ขับดีมากๆนะ โอ้ใครได้ไปนี่คุ้มมากๆ เฮ้ย ลืมบอกเลขไมล์คันนี้ ไมล์น้อยมากๆ ไมล์แค่ เจ็ดหมื่น นะครับ วิ่งมา เจ็ดหมื่น สองปี เจ็ดหมื่น ผมว่าปกติมากๆเลยนะ ก็เหมือนวิ่งไปกลับรับลูกหรือไปทำงานกลับบ้านนะครับ เป็นเรื่องปกติ ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงนะครับเต็นท์ของเราแล้วนะครับ วิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกนะครับ เรามีรถดีๆ จอดไว้ให้คุณลูกค้าเลือกมากมายหลายคันนะ มีทั้งกระบะรถเก๋ง เอส ยู วี รถตู้ พี พี วี นะครับ มีหมดเลยนะครับสำหรับคนที่อยากมาดูรถนะครับ สามารถ add ไลน์นะครับ หรือว่านะครับโทรติดต่อเข้ามาได้เลยนะ ร้านของเรานะครับตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ ของสมาคมชาวปักใต้บนถนนกาญจนาภิเษกนะครับ มาไม่ถูกโทรมา เรายินดีนะครับ ที่จะตอบคำถามของคุณลูกค้านะครับ โอเค ต่อไปเราก็จะถอยเข้าไปจอดเนาะ อ่า เวลาเราใส่เกียร์ถอยนะ คันนี้อย่างที่ให้ดูไปนะครับ ก็จะมีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะครับ มา กล้องมองหลังเนี่ยช่วยได้มากเลยนะ ทำให้เรานะครับ ไม่ต้องคอยหันซ้ายหันขวาไปมองนะครับ สามารถดูกล้องแล้วก็ถอยได้เลยนะครับ เนี่ยกะระยะเนาะ ง่ายมากนี่ พอเราเข้าเกียร์อื่นนะครับ จอจะดับให้เองอัตโนมัตินะ โอเค ตอนนี้เราก็เสร็จแล้วนะครับ ถ้างั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลงไปสรุปราคาและก็โปรโมชั่นให้ลูกค้านะครับ รับรองพิเศษมากๆครับ ตามมาเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สวยสุดๆเลยใช่ไหมครับ เจ้า Toyota คันนี้นะครับ ผมขอย้ำอีกทีนะครับ รถที่ผมเอามารีวิววันนี้นะครับ จะเป็น Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี สีเทาปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่น นะครับ ที่สำคัญนะครับ ประกันศูนย์เหลืออีก สาม ปีนะครับสำหรับราคานะครับ ผมขายเพียงแค่ หนึ่งล้านเก้าหมื่น บาทสำหรับโปรโมชั่นดีๆจากทางเรานะครับ ลูกค้านะครับ ขับฟรี เก้าสิบ วัน หรือเลือกรับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา หนึ่ง ปี หรือพิเศษสุดๆนะครับ ดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ตลอดอายุสัญญานะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วมาดูกันว่าคันหน้าจะเป็นรถอะไรนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ฟอร์ชัวร์ ดอท คอม